สวัสดีครับพูดคุยตะลุยแรงครับวันนี้เดินทางมาถึง EP ที่ 8 แล้วนะครับพบกับผมอีกเหมือนเดิมนะครับ BANK1,000 ครับรายงานตัวกับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับเกม PES 2021 นะครับกับการไต่แรงครับแรง 1,400 นะครับสู่แรง 1,500 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปดูในหน้าจับคู่ลุยแรงกันเลย ตอนนี้ครับแรงผมอยู่ที่ 1,460 นะครับ กดเจอคู่ต่อสู้ 1,472 คะแนน มาดูในแผนของทั้ง 2 ทีมครับ ผมก็มาในแผน 4-2-4 เหมือนเดิมนะครับ ใช้โมเดลของ AC มิลานนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ครับ มาในแผน 4-2-1-3 นะครับ เป็นโมเดลของบาเยิร์นมิวนิก ตัดเข้ามาในเกมครับ ที่ฟุตบอลสเตเดียมครับ วันนี้บาเยิร์นมิวนิกครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ AC มิลาน เกมเริ่มครับ ลูมินิเก้มาที่กาก้าแมสซี่แล้วโยนลูกนี้ครับลูมินิเก้ถึงด้วยครับจังหวะนี้แล้วยิงเรียบร้อยครับ1-0ครับยังไม่ถึง2นาทีเลยครับ ผู้เล่นฝั่ง AC มิลานก็ยังไม่ได้สัมผัสบอลเลยครับ แม่สุดยอดจริงๆครับ กลับเข้ามาในสนามครับตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกครับออกนำอย่างรวดเร็วครับ จากคาวไฮลูมินิเก้ครับเอาแล้วจังหวะนี้สวนมาได้ครับโอเว่นเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้โอ้โหปัดออกมาได้ครับโอลิเวอร์คาน แม่สุดยอดจริงๆ จังหวะต่อเนื่องครับมาติอุส เปิดมุมเข้าไปลูกนี้กุลลิตวิ่งมาโอ้โหตีลังกายิงเลยครับยังปัดไว้ได้ครับ เอามาเข้าทางกาก้าโยนอีกแล้วครับจังหวะนี้ ลูมิดิเก้เอาถึงด้วยครับลูมิดิเก้โอ้โหลิเวอร์คานออกมาตัดได้นะครับ แล้วก็จ่ายติดกันเองอีกด้วย โรนัลโดแม่ ยังได้อยู่ครับวีล่า ปูโย มาที่มาดินี่ มาทิอุส ขึ้นมาที่มาดินี่ครับ ออกมาทางซ้ายสุดครับมีโรนัลโดเข้าในเอาโอ้โหเบคเคนเบลเออร์ยังไม่ลงไปเลยครับจังหวะนี้ เป็นจังหวะล้ำหน้าเบคเคนเบลเออร์ครับโอลิเวอร์คานเปิดออกมาจากเส้นหัวกะโหลกครับ แล้วแย่งมงกัน เอาตัดได้ครับทีนี้เอซีมิลานจะสวนแล้วครับไมเคิลโอเว่นลากจี้แล้วข้างในโอ้โหข้างในมีกุลลิตครับแต่ไม่ให้ครับ เอาแล้วเป็นจังหวะฟาวครับจังหวะนี้ เป็นมาเทอุสอยู่ที่บอล น่าจะมีการเปลี่ยนตัวยิงครับเอาลีโอเนลเมสซี่ครับมายิงลูกนี้ปั่น ทางเท้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้โอ้โหโค้งเกินไปครับ บอลหลุดเสาออกไปครับแล้วจังหวะนี้เป็นโอลิเวอร์คานครับ จะ เตะมาจากเส้นประตูครับมาที่เทนอาโน เทนเลี้ยงจี้ขึ้นไปแล้วข้างหลังมีโรนัลโดมาเบียดลูกนี้ โอ้เทนยังได้อยู่ครับเอามาเข้าทางเมสซี่แล้วเมสซี่เลี้ยงจี้มาดินี่ตัดได้ไหมโอ้โหมาดินี่ยังตัดได้ครับจ่ายมาเอาติดเทนนิดนึง ตัดไว้ได้ครับเทน มาที่ฟานเบเคนบาวเออร์เวียล่า ลอบสัน มาที่โรนัลโดแล้วจะเปิดลูกนี้ติดคาฟู ลาซูครับมาแล้วจังหวะนี้แม่เกือบได้พลิกเลยครับลูมินิเก้แต่เป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนครับ โอลิเวอร์คานครับอยู่ที่บอลครับ เตะเล่นออกมาจากเส้นประตูให้ปูโยมาดินี่มาเทอุสจะออกซ้ายมาเอาถึงโรนัลโดครับโอ้โหแต่สกัดไว้ได้ครับเทนมาที่เมสซี่อีกแล้วครับข้างในมีลูมินิเก้แล้วจ่ายปาดมาลูกนี้ลูมินิเก้ถึงด้วยครับ แม่โอ้โหแต่เสียจังหวะครับปูโยแล้วยังไงลูกนี้โอ้โหเป็นลูกฟาวล์ของลูมินิเก้ครับ เป็นจังหวะโดนตัดบอลได้นะครับแล้วไปเสียฟาวล์ครับโดนใบเหลืองครับลูมินิเก้ ขานครับเปิดออกมาที่คาฟู โอ้คาฟูจ่ายติดครับแต่ยังเข้าทางเวียร่า มาที่เมสซี่เมสซี่โอเว่นกุลลิตแล้วชิงให้โอเว่นแม่อ่านไว้ได้เลยครับโอลิเวอร์คาน เปิดบอลยาวออกมาครับโอลิเวอร์คานถึงโรนัลโดลอบสั้นเอามาที่อุดตัดได้ครับ มาที่เบเคนบาวเออร์คาฟู คาฟูมาที่เมสซี่จะพลิกเข้าในได้ด้วยแล้วครับข้างในมีกุลลิตแล้วจังหวะนี้ซัดด้วยเท้าขวาเรียบร้อยครับ1-1ครับ เอซีมิลานครับตามตีเสมอได้ครับในนาทีที่35ครับจากลุดกุลลิตครับแม่ มันจริงๆครับเกมนี้ เอาละครับตอนนี้สกอร์1-1ครับต้องมาเริ่มกันใหม่แล้วครับ เอาเมสซี่ครับจิ้มมาที่ลูมินิเก้แล้วมีการฟาวล์กันเกิดขึ้นครับจังหวะนี้ น่าจะเป็นมัตเทอุสครับไปทำฟาวล์เมสซี่ เอาแล้วตัดมาเป็นเทนครับที่จะเล่นลูกฟรีคิกลูกนี้ดูจะเล่นยังไงครับเอาจ่ายสั้นมาที่กาก้าแล้วไม่มีคนปิดเลยครับโอ้โหยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ2-1ครับบาเยิร์นมิวนิกครับออกนำอีกครั้งหนึ่งจากกาก้าครับแม่ เอาละครับมาอยู่ในเกมกันต่อครับตอนนี้โดนแซงอีกแล้วครับสำหรับเอซีมิลานเอากุลลิตไปเองแล้วโดนสไลด์ไม่ฟาวด้วยครับ เทนาโนเมสซี่จ่ายมาแล้วครับลูกนี้ข้างหลังมีลูมินิเก้โอ้โหบาวเออร์ถึงก่อนครับมาเบเคนบาวเออร์มาที่ปูโยมาจุด ดีเอล่า ขวาสุดมีเมสซี่ครับเข้าในมาที่โอเว่นแล้วจะทำชิงไหมครับจังหวะนี้โอเว่นหลุดแล้วครับยิงลูกนี้โอ้โหเบาไปครับโอลิเวอร์คานครับเซฟไว้ได้ ทดเวลาในครึ่งแรก3นาทีครับ ดูว่าจะตามตีเสมอได้หรือเปล่าครับสำหรับ เอซีมิลาน คาฟู ออกขวามาอีกแล้วครับเมสซี่ โอ้โหจะเข้าในครับลูกนี้ติดครับ แล้วก็จบครึ่งแรกไปครับ บาเยิร์นมิวนิกครับ ตอนนี้กำลังนำ AC มิลานไป2-1ครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่มันมากเลยครับเกมนี้แล้วมาดูการปรับแผนครับ ผมจะเอาฮาแลนด์นะครับลงมานะครับ แทนทางด้านของรุดกุลิตนะครับแต่สลับฝั่งกันยืนกับ โอเว่นครับ มาดูครึ่งหลังกันต่อครับเกมเริ่มครับมาเทอุส มัลดินี่ โรนัลโด มีวิ่งครับจังหวะนี้แม่เบเคนบาวเออร์ครับตัดไว้ได้ แล้วโยนมาทางด้านของแมสซี่ถึงด้วยแล้วครับแมสซี่จังหวะนี้ ข้างในมีลูมินิเก้แล้วเปิดมาแล้วโขกแม่ จังหวะนี้ครับยังโขกได้ครับลูมินิเก้แต่ว่าบอลข้ามคานออกไปครับ โอลิเวอร์คานครับเปิดสั้นๆมาที่ปูโย ปูโยมาที่มัลดินี่โรนัลโดเข้าในมาโอเว่นครับ จะจ่ายลูกนี้ให้ฮาแลนด์ครับไม่ดีครับยังตัดได้อยู่ครับ เริ่มมาโรนัลโดแล้วโอเว่นถึงครับข้างในมีฮาแลนด์แล้วจับยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ2-2ครับแม่ลงมาเป็น super sub อีกแล้วครับสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์ครับ ตามตีเสมอได้แล้วครับสำหรับเอซีมิลานครับแล้วก็มาดีใจกับหน้ากล้องหน่อยครับจังหวะนี้ เพื่อนๆก็ตามมาดีใจเลยครับแม่โอเว่นนี่เต้นขี่หลังเลยครับแม่ <laughs> สุดจริงๆครับ เอาละครับมาเริ่มกันใหม่ครับ มาดูการแก้เกมของทั้งสองฝั่งเลยครับตอนนี้เสมอกันอยู่ที่สกอร์2-2ครับ เอาตัดมาครับวีเอล่าลูมินิเก้ได้แล้วจะปั่นโค้งๆลูกนี้แม่หลุดกรอบออกไปครับ ไม่โค้งพอเลยครับลูมินิเก้ โอลิเวอร์คานครับอยู่ที่บอล เด่นสั้นๆมาที่ปูโยเหมือนเดิมครับ ออกไปที่มาดินี่ มาให้โรนัลโดครับ โอเว่นครับ แม่จะพลิกครับเบเคนบาวเออร์ครับดักทางไว้ได้กาก้าครับจะสวนแล้วครับบาเยิร์นมิวนิกจังหวะนี้ลุมมินิเก้ถึงอีกแล้วครับจะตัดเข้าในแม่ปูโยครับสไลด์ขวางไว้ได้ คาฟู บีล่าครับมาที่เมสซี่ ดึงหนึ่งจังหวะครับแล้วจ่ายให้ฮาแลนด์ครับแล้วเบียดกันลูกนี้โอ้ต้องคืนหลังก่อนครับฮาแลนด์ เอายังได้อยู่ครับฟานเบเคนบาวเออร์ฮาแลนด์มาที่เวียร่า มาทิอุส สายมีโรนัลโดครับเข้าในมาจังหวะนี้ไขว้คืนมาครับฮาแลนด์จะยิงแม่ติดปูโยครับบอลยังกระดอนมาเข้าทางมาทิอุสเวล่า ออกมาทางคาฟูครับจะเปิดหรือเปล่าครับจังหวะนี้แม่ลาซูโอ้โหติดลาซูออกครับจังหวะสุดท้าย แล้วจังหวะนี้มีการหยุดปรับแผนกันนิดหน่อยแหละครับมาดูว่าทั้งสองฝั่งนะครับจะมีการแก้เกมกันแบบไหนบ้างครับ ผมก็เอามาราโดน่าครับ ลงมาแทนโรนัลโดแล้วก็เป็นโซแคมเบลครับลงมาแทนปูโย ตัดเข้ามาดูในเกมกันต่อครับยังเสมอกันอยู่2-2ครับ ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกครับกับเอซีมิลาน บอลอยู่ที่โรนัลโดครับลูกนี้จ่ายเข้ามาจะให้ตอเลสครับแคมเบลตัดได้ฟานเบเคนบาวเออร์ มาที่คาฟูมาติอุส จะให้มาที่ฮาแลนด์นะครับแต่ลิวันโดตัดได้ เมสซี่แทงช่องมาเอาตอเลสครับเลี้ยงไปเข้าทางของแคมเบล มาครับเวียร่า ให้แคมเบลครับแคมเบลออกไปที่มาราโดน่าครับเพิ่งลงมาครับมาราโดน่าแล้วจังหวะนี้จะแทงครับโอเว่นแม่ปูโยครับดักไว้ได้แล้วน่าจะเป็นจังหวะล้ำหน้าด้วยเลยครับจังหวะนี้ ถลำไปก่อนครับฮาแลนด์ โอลิเวอร์คานครับเปิดมาจากหัวกะโหลกครับ มาที่ล็อบสันเวียร่าลิวานโด แล้วเบเคนบาวเออร์ครับตัดได้สวยมากครับจังหวะนี้มาเทวุฒจะสวนกลับแล้วครับเอาละครับโอเว่นครับหลุดมาแล้วครับจากลูกแทงของฮาแลนด์ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ3-2ครับพลิกขึ้นนำแล้วครับอย่างมันครับเอซีมิลาน ได้ประตูที่3ครับจากคนนี้ครับไมเคิลโอเว่นครับเบบี้โกครับแม่ แล้วมาดูท่าดีใจครับเป็นท่าดีใจขับรถไถในทุ่งนาครับแม่ปั่นจริงๆครับ ก็ขึ้นนำไปแล้วนะครับเอซีมิลานขึ้นนำครั้งแรกในเกมนี้ครับมาดูในเกมต่อครับ จะแก้เกมยังไงแล้วครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกแล้วโยนมาลูกนี้แคมเบลอ่านไว้ได้ครับมงคืนไปที่โอลิเวอร์คาน ออกมาเบเคนบาวเออร์คาฟูออกมาที่เมสซี่ครับตบเร็วเข้าในครับฮาแลนด์ครับพลิกแม่ปูโยตัดได้เอาแล้วมีชนกันครับ จ่ายมาอีกแล้วดีดลูกนี้ครับมัตเทอุสถึงก่อนครับ มาครับมาดินี่โอ้ยจังหวะนี้จ่ายย้อนหลังหน่อยนึงครับไม่เป็นไรครับแคมเบลคืนไปได้ มาราโดน่า จ่ายแล้วหลุดมาอีกแล้วโอเว่นตบเร็วลูกนี้ฮาแลนด์ถึงแล้วซัดลูกนี้ครับเรียบร้อยครับแม่ปิดจ็อบไปครับ เป็น4-2ครับเอซีมิลานครับขึ้นนำจากคนนี้นะครับ super sub ครับเออร์ลิงฮาแลนด์อีกแล้วครับท่านแม่ สุดจริงๆครับ เอาละครับ ตอนนี้โดนขึ้นนำไป4-2แล้วจะทำยังไงครับเอาริวาโด มาเทวุฒตัดได้ครับ ลูกนี้เป็นลูกฟาวล์ก่อนแล้วครับ เทนอาโนครับอยู่ที่บอลตอนนี้จะเล่นแบบไหนครับแล้วจ่ายสั้นมาที่ลาซูเข้าในมาติดเวล่าครับคาฟูครับโยนมาเมสซี่ มาที่เวล่าคืนมาที่เมสซี่ครับเอามีจังหวะดึงหลอกยึกยักแล้ว แม่เอายังได้อยู่ครับจะจ่ายฮาแลนด์ล็อบสั้นตัดได้ครับจังหวะนี้แล้วจบเกมครับแม่ เป็นบาเยิร์นมิวนิกครับพลิกล็อกครับแพ้ให้กับเอซีมิลานไป2-4แบบสุดมันเลยครับเกมนี้ ก็มาดูที่ผู้เล่น MVP ครับนัดนี้ ตกเป็นของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับ ลงมาเป็น super sub อีกแล้วนะครับในเกมนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการไต่แรงค์นะครับใน EP ที่ 8 นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก EP หนึ่งนะครับที่สนุกสนานมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ หรือคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมนะครับ ผม BANK1,000 นะครับ ก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากดูและชอบใจนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วนะครับชอบมากๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับผม BANK1,000 ครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย